กลุ่มมุสลิมเพื่อสันติและองค์กรเครือข่ายกว่า 200 คน เดินทางมาชุมนุมที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์หน้าทำเนียบรัฐบาล พร้อมก่อกำแพงอิฐบล็อกเป็นสัญลักษณ์ของช่องว่างทางกฎหมายของผู้บริหารกับประชาชน และระหว่างศาสนากับศาสนา ภายหลังเกิดกรณีโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ห้ามนักเรียนมุสลิมคลุมฮิญาบเข้าไปในโรงเรียน และปฏิเสธการสอนนางสาวอาทิตยาสุไลมาน จึงเห็นว่าเป็นการกระทำที่มีอคติต่อศาสนาอิสลามอย่างชัดเจน จึงส่งตัวแทนเข้าหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จึงไปรับมอบหนังสือจากกลุ่มมุสลิม และทำพิธีทำลายกำแพงระหว่างศาสนา สำหรับข้อเรียกร้องของกลุ่มมุสลิมเพื่อสันตินะคะ ก็คือต้องการให้นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งไปยังกระทรวงศึกษาธิการ ให้ทำเอกสารยืนยัน โดยระบุว่าการแต่งกายคลุมฮิญาบเป็นการแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ โดยไม่ขัดแย้งต่อระเบียบของโรงเรียนแต่อย่างใด และนักเรียนหญิงมุสลิมสามารถคลุมฮิญาบเข้าเรียนในโรงเรียนได้ทั่วประเทศ โดยไม่ขัดแย้งระเบียบใดๆของโรงเรียน ด้านนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยืนยันค่ะว่าจะดำเนินการแก้ปัญหาโดยทำหนังสือยืนยันไปทางโรงเรียน เนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
การแต่งกายนะครับตามหลักศาสนาหรือประการใดนะครับของนักเรียนทั้งหมดนะครับ เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการจะรับเรื่องนี้ไว้และจะไปดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดร.จินพัฒน์เล่าให้ฟังนะครับ ว่าไปตกลงกับโรงเรียนแล้วนะครับ ไปประชุมกันแล้วผลเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องนี้ทางกระทรวงรับที่จะดำเนินการประสานงานให้ ส่วนในกรณีที่เป็นเรื่องที่นอกเหนือจากของทางกระทรวงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะประสานงานในลำดับต่อไป
ด้านนางสาวอาทิตยาสุไลมาน นักเรียนที่ได้รับผลกระทบ กล่าวภายหลังการยื่นหนังสือว่ารู้สึกมั่นใจขึ้นหลังจากที่มีการหารือกับทางกระทรวงศึกษาธิการ เพราะที่ผ่านมามีทั้งครูและเพื่อนในโรงเรียนจำนวนมาก ที่ไม่เข้าใจถึงความจำเป็นของการสวมฮิญาบตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ
เข้าใจค่ะก็ให้กำลังใจแต่บางคนก็อาจจะมีบ้างที่ไม่เข้าใจก็เราก็ต้องเข้าใจว่า เราก็ต้องเข้าใจว่าคนเราคิดเห็นไม่เหมือนกันนะคะ
ด้านเลขาธิการสพท.ซึ่งเป็นตัวแทนไปเจรจากับตัวแทนของกลุ่มมุสลิม กล่าวว่าจากการหารือได้ข้อสรุป 3 ประการดังนี้ 1. มอบให้ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการประชุมชี้แจงครูทุกคน ให้รับทราบว่าการสวมฮิญาบตามหลักศาสนาเป็นเรื่องที่ไม่ขัดต่อกฎระเบียบ ซึ่งครูทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ในการสอนนักเรียนทุกคน 2. มอบให้ผู้อำนวยการโรงเรียนมีหนังสือตอบข้อซักถามของนางสาวอาทิตยา นักเรียนที่ได้รับผลกระทบให้ชัดเจน และ 3. ให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนทดแทนให้กับนางสาวอาทิตยาอย่างเหมาะสม เพื่อเป็นมาตรการชั่วคราว ในระหว่างที่กำลังหาข้อยุติในเรื่องนี้ค่ะ